ดูเนี่ย เอาละครับ อันนี้เดี๋ยวผมลอง stream สดสักหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่า จากเมื่อเย็นนี้ที่ลองทำดูเนี่ย
โอเคครับ
เอาละครับ อันนี้เดี๋ยวผมลอง stream สด
โอเคได้ละ
สักหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่า จากเมื่อเย็นนี้ที่ลองทำดูเนี่ย
โอเคครับ
เอาละครับ อันนี้เดี๋ยวผมลอง
โอเคได้ละ
นะครับ เพราะว่า จากเมื่อเย็นนี้ที่ลอง โอเคครับ ก็วันนี้อยู่ที่ เมือง พอนเทล่านะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปที่ป่าออกครับผม แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย ต้องเตรียมของสักหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองปิด เสียงดนตรีดีกว่านะครับ เสียงดนตรีผมปิดแล้วนะ เดี๋ยวลองวาร์ปไปตี ออกกันก่อนเนี่ยสัก 2-3 ตัวนะ ก็คือคุยกับคาฟ้านะครับ แล้วก็ ไปที่ออก ดันเชียนนะครับ 5,001 โอเค พร้อมแล้วก็วาร์ปกันไปเลยนะครับ ก็พอเรามาถึงแล้วนะฮะ เรามาถึงแล้วเราก็อันนี้เป็น แมปหาเงินเลยนะฮะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีงบนะครับ ตัวนี้หาเงินดีเลยนะตัวนี้ เก็บ กับออกเลดี้ครับ เก็บไคฟ้าไปขายนะ ตัวนี้ราคาดีมากนะฮะ
ตอนนี้ เก็บไปทำ OBB นะครับ ราคาแพงเลยนะเนี่ย ตอนนี้ผมเล่นนะ ผมมานี่ตั้งแต่แรกเลย เพราะว่า ตัว Orc Lady ให้ Job EXP ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เก็บขยะไปขายได้ด้วย ตอนแรกๆที่เพื่อนๆเข้า Training Ground เนี่ย มันจะมี ให้แจก Red Potion มานะครับ ประมาณ 600-700 ขวดแล้วผมจำไม่ผิดนะ ก็เอามาใช้ที่นี่ได้นะครับ แล้วก็เก็บไคฟ้าไปขายเนี่ยผมว่าแลก Red ได้เยอะเลย นะฮะ ถ้ามีงบหน่อยก็ซื้อบูมาปั๊มนะครับ ปั๊มแล้วก็ลงไปตี ไฮออกข้างล่างนะครับ ไฮออกก็ไปไม่ยากครับผม ก็ จะอยู่ทาง map ซ้ายครับ พอเราวับมาถึงออกปุ๊บเนี่ย เราก็เข้าไปทางซ้าย1 map นะครับ เพราะว่า ออกธรรมดาเนี่ยเราว่ามันไม่ขึ้นแล้วแหละสำหรับเลเวล70นะครับแต่ถ้าใครไม่เบื่อก็ตีไปเรื่อยๆได้ครับ ก็ตีไปแบบนี้ครับ ตีไปเรื่อยๆเลยจน เลเวล70ก็ได้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผม มาคนเดียวไงผมไม่มีปาร์ตี้ ก็มาโบลิ่งแบทออกเนี่ย ไม่รู้เขาลากไปไหนนะ เราอย่ายุ่งกับเขาดีกว่า เลือดมันประมาณ 8,000 นะครับ โบลิ่งแบท2ทีก็น่าจะตายแล้ว เนี่ยฮะ แต่ว่ามันอาจจะ กระตุกเนี่ยอาจจะตายได้ โดนแจมไปอีก เก็บเลเวลที่ก็เหมาะสำหรับ ทุกๆอาชีพนะครับ ใครก็มาได้ก็เลเวลสัก 50 บวกปลายๆนะครับ แล้วก็ ถึงเลเวลนู่นเลย ประมาณผมให้ 75 เลยแล้วกัน ก็สามารถเวลที่นี่ได้ แต่ว่าแมปนี้ก็เป็นแมปอีกแมปหนึ่งนะครับที่ คนอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ ว่าสายวิ่งเอาแล้วกัน โดนล็อกขายละ มันเหมือนโดนกับดักอะครับ มันมีกับดักอยู่ตรงพื้น ของในรถนะเลย อันนี้ก็เปลืองนิดนึงครับแต่ว่าถ้าเทียบกับเลเวลที่ได้ผมว่าคุ้มนะ นะครับไปทางไหนก็เจอแต่คนคนเยอะจริงเลยที่นี่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ